วันนี้มีโอกาสได้ทำพระทรงนี้นะครับ ทรงจอบนะครับผมผมเรียกว่าจอบนะครับผมคือพระที่มี หูเหรียญเชื่อมกับตัวเหรียญ ขวางกันอย่างนี้นะครับผม แล้วเวลาเราเลี่ยมเราจะต้องการโชว์หูด้วยนะครับผมก็จะเป็นพระทรงประมาณนี้ครับทรงจอบนะครับผม ก็ วันนี้มีโอกาสได้เลี่ยมก็เอามาแบ่งปันให้ ท่านที่มีพระทรงประมาณนี้ได้ดูเป็นไกด์ไลน์นะครับว่าถ้านำไปใส่กรอบทองแล้วทรงจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเป็นกรอบยกซุ้มนะครับ สำหรับผมว่าทรงแบบนี้มันยกซุ้มแล้วมันดูแปลกๆนะครับผมมันไม่เหมือนกับทรงไข่หรือว่าทรง หยดน้ำอะไรอย่างนั้นมันจะดูสวยกว่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมาใส่กรอบอย่างนี้มันก็จะดู ทะแม่งทะแม่งอย่างนี้นะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วมันก็ทรงพระก็บังคับแล้วนะครับผมเพราะเราจะโชว์หูตรงนี้ด้วยนะครับ พอดีอันนี้ลูกค้าใส่กรอบพลาสติกมาให้แบบนี้นะครับผม ผมก็ทำ กรอบทองนี่เผื่อหน่อยนึงนะครับมันก็จะหลวมๆช่วงนี้หน่อยนึงครับเดี๋ยวก็ต้องหยอดเทียนเติมเข้าไปนะครับผม นี่ครับเอาด้านหน้าว่าประมาณนี้นะครับ พระ ทรงนี้ยกซุ้มประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ก็อยู่เรทสลึงครึ่งนะครับสลึงแก่ๆนะครับผม 6.2 กรัมนะครับ 6.2 กรัมนะครับ เกินสลึงครึ่งมานิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าทำเป็นแบบ พอดีพอดีนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงแน่นอนเลยนะครับนี่ครับค่อนข้างหนาเลยนะครับ ตรงยกซุ้มอะไรผมก็ทำให้มัน หนาๆไปเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้จำกัดน้ำหนักมานะครับ แกะลายลึกๆกันไปเลยนะครับ ก็จะออกแบบให้ประมาณนี้นะครับหัวสิงนะครับฐานพญานาคนะครับตรงนี้จะเป็น ดอกจิกนะครับใส่เม็ดไข่ปลาให้นะครับนี่ เวลาเราทำกรอบแล้วใส่ออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ขึ้นหัวสิงมาอมกับ ตรงห่วงนี่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ทำการใส่ข้าวหลามตัดห่วงหู3ชั้นให้นะครับผมก็ โดยรวมก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับแบ่งปันกันสำหรับท่านที่มีพระทรงนี้แล้วอาจจะอยากเอาไปใส่กรอบนะครับกรอบเงินกรอบทองนะครับอาจจะ นึกไม่ออกว่าทำออกมาแล้วมันจะเป็นทรงไหนจะสวยไหมยังไงนะครับผมก็ ดูองค์นี้เป็นไกด์ไลน์ก็ได้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้เราไม่ต้องพับหลังก็ได้นะครับเดี๋ยว มันจะยาวนะครับผม นี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ ติดต่อร้านทำกรอบพระใกล้บ้านได้เลยนะครับผมจะทำเป็นทองทำเป็นเงินนะครับผม ได้หมดได้เหมือนกันนะครับผม ชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปให้ช่างเขาดูนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ